ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมา อัปเดตทุเรียนปลูกได้ 3 เดือนนะครับผม ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกไปเมื่อเดือน กันยานะครับ ประมาณได้ 3 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็แทงยอดแทงอะไรขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมก็จะทำการตัดหญ้านะครับ แล้วก็ ใช้ฟางนะครับคลุม ตรงหน้าดินไว้ไม่ให้ดินมันแห้งนะครับ เพื่อรักษาความชื้นไว้นะครับ เพราะว่า หน้าหนาวนะครับ อากาศมันจะแห้งนะครับ แล้วก็ฉีดในส่วนของ การเชื้อราน้ำค้างนะครับ พวกแมนคอเซปนะครับ แล้วก็ ใช้ธาตุรองธาตุเสริม แล้วก็ ธาตุสังกะสีนะครับ ฉีด พ่นทางใบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพิ่งปลูกพร้อมกันนะครับ3 เดือนนะครับ ก็ใบก็ยัง ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ยังเป็นใบด่างๆอยู่นะครับ ก็ได้ทำการฉีดพวกธาตุรองธาตุเสริมไปแล้วนะครับ แล้วก็ คลุมหน้าดินด้วยฟางนะครับ ส่วนการให้น้ำก็ให้เหมือนเดิมปกตินะครับ วันเว้นวันนะครับ ผมให้วันเว้นวัน ครั้งละ 30 นาทีนะครับ ต้นนี้ก็เริ่ม แทงใหญ่ขึ้นมาใหม่ แทงใบแทงยอดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ใบที่แทงขึ้นมาเป็นชุดแรกนะครับ ตั้งแต่ปลูกมานะครับรากเขาเพิ่งจะเดินนะครับ ผม ก็ฝั่งนี้เป็นทุเรียนที่ผมปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ได้3 เดือนนะครับ ผม ก็คุมฟางไว้หมดแล้วนะครับ ตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับ ผม การเจริญเติบโตเขาก็ โอเคนะครับ อันนี้ผมให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เป็นเคมีอินทรีย์เคมี633นะครับ แล้วก็ทางใบผมจะให้เป็น30 20 10 TE นะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ฉีดทางใบผสมธาตุรองธาตุเสริมนะครับ นี่ก็ กำลังสวยนะครับ ใบก็ สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ช่วงหน้าหนาว ก็เหมือนเดิมก็เราก็ ให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นเดิมปกตินะครับ ให้ปุ๋ยทุก15 วันนะครับ เป็น อินทรีย์เคมีตอนนี้ก็เน้นอินทรีย์เคมีไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวสัก6 เดือนก็เริ่มเป็น 2577 นะครับ เปลี่ยนเป็นเคมี ผสมสลับกับอินทรีย์เคมีแล้วก็ฮิวมิกใช้เป็นเม็ดนะครับ ผมใช้ฮิวมิกเม็ดนะครับ โรยตาม ใต้ทรงพุ่มนะครับ1 กำมือต่อต้นนะครับ อันนี้ผมซื้อมาต้นละ100นะครับ สูงประมาณ สัก1 เมตรได้นะครับผม เดี๋ยวผมต้องหาไม้มาค้ำนะครับ เพราะว่า โดนลมพัดนะครับ ต้องหาไม้มาค้ำ ก็ฝั่งนี้ผมปลูกไปประมาณ10 ต้นนะครับ แถวนี้10 ต้นนะครับ ก็จะมี เพี้ยมีอะไรมา กินใบนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นเพี้ยจักจั่นฝอยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาฉีดยาป้องกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็สั้นๆนะครับมาชมทุเรียนปลูก3เดือนแล้วก็วิธีดูแลรักษานะครับ ก็จะมีเป็น อินทรีย์633สลับกับ ไม่ได้สลับนะครับอินทรีย์633ตอนนี้ก็ใส่ทุก15วันไปก่อนแล้วก็ ฉีดทางใบนะครับเป็น30 20 10 TE นะครับแล้วก็ใส่ฮิวมิกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เริ่มฉีดเป็นธาตุสังกะสีแล้วก็ธาตุรองธาตุเสริมนะครับเพิ่มขึ้นมาเพราะตอนนี้เริ่มลมหนาวมาแล้วนะครับ ก็อากาศก็เริ่มแห้งขึ้นมานะครับก็รักษาในส่วนของราน้ำค้างก็จะเป็นแมนโคซิบนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ